กราบ สวัสดีสวีดัตกันด้วยฮะซึ่งวันนี้ฮะ
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
มาอยู่กับช่องแทนคนเที่ยวกินก่อฮะตัว
Doubly sure.
นี้นะคะผมก็
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
จะมารีวิวรหัสผมนะที่ไปผ่อนกับเพื่อนผมชื่อว่าโซมอนนะครับแต่ผมขึ้นรูปนี่ครับสามารถไปติดตามกันได้ฮะ สามารถซื้อขายดีกันได้ครับส่วนผมเนี่ยขายหลักร้อยหรือพันต้น แต่เขาขายประมาณพันกลางๆ แล้วก็พันต้นเนาะก็มีแต่ตัวสวยๆนะอันนี้นะ ฮะ
Doubly sure. When it comes to the Garcias,
4,500 บาท คุ้มนะฮะ 4,500 บาท
I'm the good boy.
แล้วดูคลังปืนโอ้โหถึงไม่มีปืนเจ็ดนะครับ แต่ดูปืนครับ มีซองส้มครับ ซองคูณ9 skin ครับโอ้โห ไม่รู้จะมีอะไรคุ้มไปกว่านี้ฮะแล้ววันนี้ครับเราจะมารีวิวกันนะว่า
Doubly sure.
รหัส ราคา
When it comes to the Garcias,
4,500 บาท
I'm the good boy.
เป็นแบบจังได กับร้านโซมอนเนี่ยฮะหรือว่าจะเป็นรหัสผมกันครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ผ่อนมาในราคา 4,800 นะหรือเกือบ 5,000 หรือประมาณ 5,000 นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับก่อนนะครับ อันดับแรกครับตัวละคร
Boom, boom, dash, dash.
นี่ครับทุกคนตัวละคร
I will always be fast.
มีครบนะฮะตัวละครมีครบ นะฮะ
Let's create some more trouble together.
อย่างเฟี้ยวอย่างตึงครับเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมเห็นมีกางเกงนอนด้วยครับ
Agora.
โอ้มาดูทีละอย่างดีกว่าชุดก็600ชุดก็โอ้โหโคตรเยอะครับหัวปูหู วาคิมหัวขาวบาวันและแรกร็อกฮ่าฮ่านี่ครับโอ้โห แล้วไม่รู้นะว่าจะคุ้มจัดเกินไปหรือเปล่าครับโอ้โห คุ้มแบบ กำไรจากไหนเนี่ยโอ้โหดูครับ แค่หัวก็300กว่าแล้วดูครับกากไฟผ้าปิดปากดำ โอ้โหดูดิ ของแร่ๆของตึงๆทั้งนั้น เนี่ย ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวลิงก์ร้านโซมอนเดี๋ยวก็จะติดให้ ใต้คลิปนะฮะคำอธิบายนะไปดูกันได้ครับดูเสื้อครับ และก็ล็อกครับ โอ้โหและก็ล็อกหญิงคู่ด้วยผู้ชายคู่ก็มี อู้นี่มันรหัสแรงแกนชัดๆมีกล้ามท้องด้วยโอ้โห ดูครับทุกคนเกงนงเกงนอน มีหมดครับ โอ้เดี๋ยวเลื่อนลงไปด้านล่างนะโอ้โหดู600 skin โอ้โห เวอร์บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเต็งดู โอ้โห โอ้โหเลื่อนตอนไหนจบเนี่ยฮะ600 skin ดูฮะ กางเกงครับ ปีกนกปีกนกปีกดงปีกแดงมีหมด ดู กางเกงตึงๆ เพียบ นี่ <coughs> เพียบเลยทุกคนนะ นี่ดู โอ้โห อุ้ยแล้วมี skin นี้ด้วย เฮ้ยแล้วอย่างเฟี้ยวอ๋อเดี๋ยวนี้15 day นะไม่เป็นไร นี่มีท่าหลายท่าเลยนะทุกคนเนาะ87ท่าถ้าเปิดตัวอีก3โอ้โห มาเปลี่ยนชื่อสีไป ไปต่อไปดูตัวหญิงกันนะทุกคนนะตัวหญิงนี่ โอ้ย อย่างตึง ตึงแบบตึงเปี้ยๆโหชุดแลกกันล็อกของหญิงก็มีนะทุกคนนะหัว Are you okay ฮะนี่ โอ้ยเรื่องมันไหนหมดเนาะแล้วดูตัวหญิงไม่เป็นด้วยมีโกฟงกักไฟนะ นี่นะทุกคนตัวหญิงโอ้โห เรียกว่าจะคุ้มแบบโคตรพ่อแม่โคตรคุ้มเหมือนนะทุกคนนะ โอ้โหปีกนกปีกอะไรมีหมดดู นี่ มาดูปืนกันดีกว่าครับ M4 A1 โอ้โห AK ว่ะสกาเททันว่ะ โอ้ยมีนี่ด้วยอ่ะ ฟาร์มาส ใช่ป่าวะเอ้ยกอซ่า <laughs> เอ้ย ลืมไปหมดแล้วเอ้ยอันนี้ก็มีว่ะ โอ้โหโคตรพ่อแม่โคตรตึงอุ้ย เฮ้ยโอ้โหมันของตึงๆแรงๆชัดๆนี่มันคลังแสงนี่หว่า ดูฮะทุกคน โอ้โห แอบเก็บความนี่แต่หมัดมีแค่สองนะทุกคนนะแต่ก็มีหมัดไฟหมัดหลักอยู่ นี่ดู โอ้โห โคตรสวยครับสำหรับตัวนี้สำหรับ
Don't believe Shiro.
ราคาเพียงแค่เท่าไหร่นะ1,000 กว่าเอ้ย4,000 กว่าดู ดิ
Don't believe Shiro.
ชุดตึงๆ เนี้ย
When it comes to the Garcias,
มีที่ไหน
I'm the good boy.
มีที่ไหนแล้วมี ท่าสมุด
Don't believe Shiro.
แบบเนี้ย
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
โอ้ แคปไปทีนึงดินี่ อ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับสำหรับการรีวิวครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
Don't believe Shiro.
Subscribe กันได้ครับ
When it comes to the Garcias,
สำหรับ
I'm the good boy.
พี่น้องคันไหนที่อยากเล่นและลงคลิปช่อง YouTube กันด้วยกันนะคะก็สามารถทักเข้ามาในเฟซแทนคุณได้เลยนะสำหรับวันนี้ครับขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias,